สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรนะคะสามารถดูได้นะคะ เอ่ออาจารย์จะพูดเรื่องเอ่อดาวมะเร็งลัคนา คือดาวพระอาทิตย์นะคะพอดีมีลูกดวงชาวราศีมังกรถามอาจารย์มาอาจารย์ก็เลยเออเดี๋ยวทำ คลิปให้ชาวราศีมังกรหน่อยนะคะเพราะว่าเหมือนมีดาวที่น่าสนใจนะคะก็คือดาวพระอาทิตย์นี่แหละค่ะ ดาวพระอาทิตย์มาเล็งลัคนาของชาว ราศีมังกรก็ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมาแล้วนะคะแล้วพระอาทิตย์เนี่ยอยู่ตำแหน่งนี้เขาเรียกว่าได้ตำแหน่ง มหาจักรนะคะได้ตำแหน่งมหาจักร แล้วพระอาทิตย์มาจากเรือนมรณะแล้วมาอยู่เรือนปัตตนินะคะที่เป็นประเด็นเนี่ยก็น่าจะเป็นประเด็นช่วงที่ผ่านมาก็คือที่มีดาวพระอังคารกับดาวพระศุกร์นะคะมาอยู่ตำแหน่งนี้กลุ่มกันกับพระอาทิตย์อยู่เนี่ยนะคะ ถ้าปัญหาวุ่นวายอาจารย์มองจะเป็นปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะอาจจะมีเกณฑ์มือที่สามมีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้ง มีเรื่องจุกจิกกวนใจชาวมังกร อพอสมควรนะคะมีอะไรที่แบบลุ่มหลงในเรื่องของความรักในช่วงนั้นก็ได้นะคะแต่ตอนนี้นะคะอาจารย์มองว่า ปัญหาเหล่านั้นมันจะจบลงไปแล้วนะคะเพราะว่า มันคลี่คลายอะค่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าดาวพระอังคารเนี่ย นะคะได้ย้ายมาที่ ราศีสิงห์นะคะในวันที่ยี่สิบกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะพระศุกร์ก็ย้ายมาพร้อมกันนะคะมาอยู่เรือนมรณะ คำว่ามรณะมันแปลว่าการจบของปัญหานะคะเพราะฉะนั้นอะไรที่ อาจจะมาวุ่นวายใครก็ตามที่มีคนรักเป็นชาวมังกรหรือชาวมังกรเองก็แล้วแต่ละ อาจารย์มองเหตุการณ์ที่เข้ามามารุมมาตุ้ม <laughs> ให้ วุ่นวายใจอยู่นั่นน่ะมันคลี่คลายลงไปนะคะ แล้วผลดีเนี่ยที่อาจารย์เห็นที่อยากจะพูดก็คือ ดาวพระพุธเนี่ยนะคะ ก็เล็งลัคนาชาวมังกรอยู่ณตอนนี้นะคะ แล้วพระศุกร์กับพระอังคารเนี่ยย้ายมามรณะแล้วถือว่าดีนะคะดีในแง่ไหนนะคะ ดาวพระพุธเนี่ยนะคะจะมาจากเรือน อริสุภะนะคะ อริคือปัญหานะคะสุภะอาจจะแปลเรื่องของ เอกสารเรื่องของทางกฎหมายอะไรประมาณนี้ใครที่มีเรื่องของทางกฎหมายเรื่องคดีความฟ้องร้อง อะไรก็แล้วแต่นะคะมันจะคลี่คลายและจบลงนะคะ มันจะจบลงแล้วให้ผลดี กับชาวมังกรนะคะพระอาทิตย์เล็งพระเสาร์ก็เป็นคู่ธาตุไฟเป็นคู่ที่กระตุ้น นะคะแล้วก็ดาวพระพุธนะคะก็ กับ พระอาทิตย์เป็นคู่วิชาการกันนะคะอาจารย์เลยมองว่าอยู่ในเรือนปัตตนิจะหมายถึงการได้รับความช่วยเหลือได้รับ การอุปถัมภ์ได้นะคะ ในแง่ของปัญหาเนี่ยก็จะจบลงเพราะว่า พระอาทิตย์เนี่ยนะคะ มาจากเรือนมรณะพอพระศุกร์กับพระอังคารเนี่ยนะมองดีนะคะในเรื่องราวของบ้านที่ดินค่ะ พระอังคารมาจากเรือนพันธุกับลาภะนะคะเพราะฉะนั้นพันธุ บ้านที่ดินนะคะหลักทรัพย์ ลาภะคือโชคลาภบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ ได้บ้านหลังใหม่ได้รถคันใหม่ได้หรือแม้กระทั่งใครที่เป็นนายหน้าขายบ้านขายที่ดินขายรถ ก็มีเกณฑ์จะได้เงินได้ทรัพย์นะคะจากอาชีพพวกนี้ จากการเป็นนายหน้าอย่างเงี้ยนะคะหรือไม่ได้เป็นนายหน้าแต่ท่านมีเกณฑ์ว่าอยากขายตรงนี้มานานแล้วขายไม่ได้ นะคะ ก็มีเกณฑ์ขายได้ นะคะเนี่ยก็เลยมองดีในจุดนี้นะคะและอีกเรื่องหนึ่งดาวพระศุกร์ กุมกับพระอังคารก็เป็นคู่มิตรแล้วก็มีดาวพระเกตเนี่ยเป็นเหมือนช่วย เร่งเร้าให้เรื่องมันมันคลี่คลายอาจารย์มองคลี่คลายนะคะ พระศุกร์เนี่ยนะคะมาจากเรือนนะคะบุตตะ มาจากเรือนบุตตะกัมมะนะคะ หนึ่งนะคะบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ยกย้ายในเรื่องของงานมีการเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของงานเกิดขึ้น แต่จะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะคะเพราะว่าพระศุกร์กับพระอังคารมาอยู่เรือนของพระอาทิตย์ แล้วพระอาทิตย์มาอยู่เรือนที่ดีก็คือเรือนคำว่าปัตตนินั่นเองนะคะพอเป็นเรือนปัตตนิ แล้วดาวมะเร็งกับพระเสาร์ซึ่งพระเสาร์เนี่ย เป็นดาวประจำราศีมังกรอยู่แล้วก็คือถือว่าได้ ตำแหน่งเกษตร คือความมั่นคงอยู่แล้วและพระเสาร์ก็จะอยู่นานนะคะกว่าจะย้ายราศีกุมอีกทีก็โน่นเลยมีนาปีหกหก นะเพราะฉะนั้น อาจารย์ก็อยากให้มังกรรู้ว่าไม่ได้เป็นเรื่องแบบเลวร้ายอะไรมากมายนะคะเพราะว่า ยังไงตัวท่านก็ได้ตำแหน่งเกษตร คำว่าเกษตรคือมั่นคงคงไม่มีใครมาทำ อะไรชาวมังกรได้ค่ะอยู่บ้านตัวเอง ได้ตำแหน่งใหญ่นะคะก็ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคได้อยู่แล้วนะคะก็จะมีเรื่องวุ่นวายช่วงที่ผ่านมาที่อาจารย์พูดไปแค่นั้น นะช่วงนี้อาจจะมองว่าดีด้วยซ้ำใช่ไหมคะ ดีในเรื่องปัญหาต่างๆมันคลี่คลายนั่นเองก็เลยอยากจะพูดเพื่อชาวมังกรที่เป็น เอฟ ซี ของอาจารย์จะได้เข้าใจมากขึ้น อาจารย์พูดในเรื่องของการมองในแง่ของ ตำแหน่งนะคะตำแหน่งดาวแล้วก็ภพเรือนนะคะมันก็จะเหมือนกับโยงกันอยู่นะคะส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยมีดาวพฤหัส อยู่ในเรือนการเงินก็ถือว่าดีนะคะ แล้วก็มีดาวศุกร์ดาวอังคารพระเกตเล็งดาวพฤหัสอีกช่วงนี้นะคะการเงินอาจารย์ได้บอกคุณจะได้เงินจากการเป็นนายหน้าขายที่ดินขายหลักทรัพย์อะไรพวกนี้ได้อ่าหรือเงินจากงานใหม่ๆก็ได้นะคะงานใหม่ๆก็คือดาวบุตตะนั่นแหละค่ะดาวบุตตะนะคะ ก็คือดาวพระศุกร์กัมมะ ได้จากเงินเงินจากงานเงินจากโชคลาภก็ยังได้นะคะของชาวมังกรเนี่ยนะคะเพราะว่าอะไรพระศุกร์กับพฤหัสเนี่ยเป็นคู่ทรัพย์คู่โชคแล้วก็ดาวพระอังคารก็เป็นคู่สมพลนะคะ ก็เลยมองดีนะสำหรับมังกรเพราะงั้นไม่ต้องกุ้มอกกุ้มใจเลยค่ะช่วงนี้ท่านดวงดีเป็นพิเศษเหมือนกันนะคะ ก็มีเรื่องที่จะพูดอธิบายให้ชาวมังกรฟังแค่นี้นะคะก็ขอให้ท่าน ผู้ชมแล้วก็ชาวมังกรจงโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ